ครับ สวัสดีครับ วันนี้มารีวิว War Machine ครับ
นะครับ ตัวนี้เป็นตัวงานจีนนะครับ ก็จะเป็นงานที่ ดัดแปลงมาจาก งานของ Play Arts Kai เค โอ นะครับ ตัวนี้นะครับก็ เป็นงานที่ได้มาแล้ว น่าเสียดายครับ เพราะว่า มันเอาสีชมพูมา <laughs> นะครับ ก็ได้มาอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะครับ ตัวนี้นะครับ มีกล่องนะครับ แต่พอดีผมได้มานานแล้วนะครับ ก็เลย ไม่ได้ เก็บกล่องไว้นะครับ กล่องบางมากนะครับ ตัวนี้นะครับ นะฮะ ก็ตัวนี้ดูใน Lazada นะครับ มันเป็นสีดำสีสวยสดใสนะครับ พอได้มาแล้วได้เป็นสีชมพู เดี๋ยวทำสีใหม่ครับ ไม่ยากครับ ทำสีเป็นสีดำเงานะครับ ตัวนี้หรือดำด้านเดี๋ยวลองดูอีกทีหนึ่งครับ ก็เดี๋ยวมาดู อุปกรณ์ก่อนดีกว่านะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ ครับในส่วนของอุปกรณ์นะครับ ก็จะมีปืนที่ติดกับแขนให้มานะครับ เป็นปืนขนาดเล็กนะฮะ ก็ทำสีมาประมาณนี้ครับ มีสีเลอะๆนะฮะ นะครับ ให้มาเอ่ออย่างละ ข้างละสองนะฮะ ข้างละคู่ นะครับ อยากลองจับภาพ ครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็เป็นปืนนะฮะ เป็นปืนที่ติด อยู่ทางไหล่นะครับ ให้มาหนึ่งคู่ ไม่เหมือนกันนะ ตัวนี้นะครับ ไม่เหมือนกัน สีก็ออกเลอะๆหน่อยฮะ ต้องเก็บสีนะครับ แล้วก็ตัวเด่นเลยนะครับ ของอุปกรณ์ที่แถมมานะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ ปืนนะ เหมือนในหนัง ปืนตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นปืนที่อ่า ทำสีมาไม่เนียนเหมือนกัน <laughs> สมกับราคาเลยนะครับ นะครับ ก็ดูในภาพ โอ้โห สวยงามมาก ตัวจริงนี่ โอ้โห รับไม่ได้ครับ สีชมพูมายังไงเนี่ย นะครับ ใครซื้อก็ระวังนิดนึงนะครับ งานจีน งานแท้ก็แพง นะครับตัวนี้ ปืนทำสีมาก็ไม่เนียนนะไม่เนียนนะครับบอกก่อน ใครซื้อก็อาจจะต้องมาทำสีใหม่นะฮะ แต่โดยรวมดีนะครับพวกอุปกรณ์ที่แถมให้มาเนี่ยดีมาก ครับเดี๋ยวมาดูในส่วนของตัว โอ้ยดูแล้วก็ หนักใจนิดนึงอ่าดูใกล้ๆฮะ ตั้งแต่ body เลยนะครับ อันนี้มีปัญหาตรงนี้จะโป่งนะครับต้องใช้ลมร้อนเป่า ถ้าสังเกตดูนะมันจะโป่งกว่า มันจะโป่งกว่าตัวด้านด้านนี้นะด้านข้างนะครับ แขนนะ เดี๋ยวค่อยขยับนะครับดูรายละเอียดก่อน สีชมพูออกม่วง ให้มาทำไมเนี่ย มือนะครับ เป็นงานนานแล้วนะครับสองปีแล้วนะ สีไม่ลอกนะอันนี้สีไม่ลอกนะครับ หน้านะ หน้าก็พอได้นะครับ เดี๋ยวดูด้านหน้าก่อนให้เรียบร้อย ขา ขาก็ให้มาสีเลอะๆนะครับดูใกล้ๆโอเคครับดูใกล้ๆนี่โอ้โห มีสีชมพูแถมมาด้วย โอ้จะแต้มมาทำไมเนี่ยสีชมพู อ่ะมาดูด้านหลังครับ ด้านหลังนะครับก็จะมีรูไว้ให้ใส่เสียบไอตัวปืน ด้านหลังพ่นมาเหมือนจะมีรอย damage สู้เป็นสีดำล้วนดีกว่า <laughs> นะครับในส่วนนี้ ตรงนี้ก็เขียน Made in China ครับรอยต่อขาหมุนไม่ได้นะตอนนี้ปรับไม่ได้ ปรับไม่ได้ครับรอยต่อขา นะครับ ครับไม่ยากครับก็เราก็ไปทำสีนะครับบังพ่นเอานะฮะตัวนี้ ทำสีทำสันให้มันสวยงาม นะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของอ่าการขยับแข้งขยับขานะฮะ ขยับอะไรได้บ้างนะครับ อ่าหัว หมุนรอบ อ่าหมุนได้รอบเลยหัวนี่หมุนได้รอบเลยนะครับ ก้มเงยได้นะครับอันนี้โอเค นะครับ แขนนะครับ ยกขึ้นได้งอได้ตาม อของ Play Arts Kai เลยเหมือนเลยแต่จะไม่มีได้ยินเสียงนะครับ แต่ก็มีเฟืองล็อกอยู่ มือนะครับหมุนได้หมุนได้รอบเลยอันนี้ก็หมุนได้รอบเลยนะครับ นะครับแขนยกได้หมุนได้แขนนะครับยกได้อะไรได้ตัว ได้นะฮะ งอได้หมุนได้รอบ หมุนได้รอบเลยนะ หมุนได้รอบ ก้มได้ นะครับ ก้มได้ เงยหน้าได้ เงยได้ ครับ เงยมากๆผมว่าน่าจะมีปัญหาความหลวมอ่ะขา ยกได้ประมาณหนึ่ง ทางได้แค่นี้ ยกนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น double joint ขาพับ งอได้ถึงนี่เลย โอเคนะ ไม่โอเคแค่สีอะ <laughs> นอกนั้นโอเค ครับตัวฝ่าเท้า หมุนได้ไหมเอ็นได้นิดหน่อยข้างหน้างอได้ นะครับ ไปหน้าได้ ไปหลังได้ มีเฟืองแก๊กแก๊กแก๊กด้วย นะครับโอเคเลย นะลืมบอกไปมีอาวุธตรงนี้แถมให้เออน่ารักดี นะครับ กำลังหาวิธีการถอดอยู่ นะครับ ถอดเพื่อจะพ่น ตัวนี้นะครับก็ โอเคนะครับลองดูนะเผื่อเป็นแนวทางในการดูจากไอใน Shopee Lazada แล้ว ถ้าจะซื้อของถูกนะครับก็ต้อง รอดู ลองดูนะครับเผื่อจะเจอแบบผมนี่ลำบากเลย นะครับแทนที่จะได้ตัวสวยๆก็ได้ตัว ต้องทำสีอีกนะครับเดี๋ยวเรามาดูชั่งน้ำหนักกับ วัดส่วนสูงครับ ครับส่วนสูงนะครับอยู่ที่ยี่สิบ ห้าเซนครึ่งนะครับตัวนี้ นะครับ เดี๋ยวเรามาดูน้ำหนักนะครับว่าหนักเท่าไหร่นะฮะ น้ำหนักนะครับก็ เห็นหลายๆช่องเขาซื้อมา ลองชั่งดูนะครับก็ ลองดูครับว่ามันหนักเท่าไหร่นะครับก็อยากรู้เหมือนกัน ตัวนี้หนักอยู่ที่ อ่า ศูนย์จุดสี่ กรัมนะครับ ศูนย์จุดสี่หนึ่งหนึ่ง นะครับก็ประมาณสี่ขีดนะฮะ ก็ไม่หนักมากนะครับเดี๋ยวเรามาลองประกอบอาวุธดูนะครับ ว่าจะน่าสนใจสวยงามแค่ไหนนะครับ ครับก็เริ่มจากการ ประกอบที่มือก่อนนะครับอุปกรณ์ประกอบที่มือก่อนนะครับ ประกอบที่มือที่แขนก่อนนะครับ ก็เอา ใกล้ๆดีกว่าฮะ จะมีรูอยู่สองรูนะครับตัวนี้ เอาไปใส่นะครับปืน นะครับก็ประกอบง่ายครับเสียบเข้าไปเลย ด้านข้างบ้างนะครับ เสียบไปเลย นี่ ดีนะที่มันให้อุปกรณ์มาเพิ่มขึ้นเยอะแยะนะ <laughs> ไม่งั้นนี่โอ้โห รับไม่ได้ครับผม นะครับ ใส่ปืน นะครับ ใส่ปืนเสร็จแล้วนะครับ ก็ ใส่ในส่วนของตัวอาวุธด้านหลัง ครับก็เสียบเข้าไปเลย เสียบให้เลยนะครับ จะเสียบยากนิดนึงนะครับ ไม่ค่อยได้ถอดได้เอามาตั้งโชว์อย่างเดียวนะฮะ ครับ อ่าปืน นี่นะครับ ก็ตัวชิ้นสุดท้าย ปึ๊บอ่า หันมาให้ดูหน่อย นะครับ ขอจัดท่าจัดทางก่อนนะครับ ครับ พอใส่อาวุธแล้วก็ดูดุขึ้นนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็ลองดูครับ จะใส่สลับกันหรือจะใส่แบบไหนก็ได้นะครับ ในส่วนของตัวนี้ให้มันสวยงามนะครับ ตัวนี้ก็มีขาตั้งให้นะครับ เหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าผมส่วนมากตั้งก็ไม่ค่อย อ่าใช้ขาตั้งนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของใช้ตัวนี้ยึดนะฮะ ยึดในส่วนของ ตัวหุ่นนะครับ ให้ อ่าอยู่สนิทเลย นิ่งสนิทเลยนะครับ ตัวนี้มันยืนได้ด้วยนะครับ แต่ถ้าไว้ที่สูงนี่ต้องระวังนะครับ นะหล่นลงมานี่ จบเลยนะครับ <laughs> ดู หักแตกหักได้นะครับ ครับก็โอเคเลยนะตัวหุ่นนะยืนท่ายืนทางก็ ก็ได้นะ สวยอยู่นะครับ ยกเว้นสีนะต้องทำใหม่นะครับ นะครับ ก็ ถ้าให้คะแนนนะครับ ก็อยู่ที่เจ็ดคะแนนนะครับ แต่อุปกรณ์อะไรผมว่ามันดีนะ มันมันอยู่นานนะครับ ตัวนี้ไม่ อ่าไม่หักไม่อะไรเลยนะครับ ไอตัวข้อต่ออะไรเนี่ยดีมากเลยนะ ก็ลองดูครับเผื่อ น้องๆจะซื้อมาทำสีกันนะครับ หรือว่าท่านผู้ชมจะซื้อมาทำสีให้มันสวยกว่านี้ให้มันเงาให้มันวิ่งกว่านี้นะผมว่าก็โอเคนะ โอเคเลยนะครับ อีกตัวหนึ่งเป็นราคาที่ถูกมากนะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อย อ่าบางช่วงนะครับที่ อ่าสิบเอ็ด สิบเอ็ด สิบสอง สิบสองนะหรือสี่เดือนสี่อะไรเนี่ยเขาก็จัดกันเยอะแยะเลยจัดแข่งกันเลย Shopee Lazada นะครับลดอีกนะฮะ ค่าส่งก็ไม่มีนะครับ ตัวนี้เคยเห็นอยู่เหลือเก้าร้อยกว่าบาท นะครับ ตัวนี้นะครับ ก็ลองดูนะครับเผื่อเป็นแนวทางที่ ต้องการหาต้องการเก็บนะครับ เอามาแต่งมาทำ damage หรือเห็นว่าพลาสติกมันงอมอะไรเงี้ยนะครับ ก็เอามาทำเป็นรอย damage เลยนะครับ เหมือนรอยต่อสู้เลยฮะ อะไรก็ลองดูนะ ผมว่ามันจะสวยกว่านี้นะครับ ครับ คลิปนี้ก็หวังว่าเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับตัว Iron Patriot นะครับ ครับ สวัสดีครับ